จริงๆกูลิโกะที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็ เป็นบริษัทที่ไม่ได้ทำเฉพาะขนมเนาะจริงๆเขาทำสินค้าเพื่อสุขภาพเยอะมากเลยแม้กระทั่งอาหารเสริมตัวหนึ่งที่เขาขายดีมากที่ญี่ปุ่นเลยคือกลุ่มพวกนมต่างๆรวมถึง plant based milk ด้วยเมืองไทยเขาก็เห็น Trend เนาะว่าจริงๆตลาดของกูลิโกะไม่ใช่มีแค่ขนม เราก็เลยได้มา launch ตัวนมอัลมอนด์ที่เป็น plant based ในประเทศไทยเหมือนกันเนาะประเทศไทยเนาะที่กูลิโกะ launch ก็จะใช้ชื่อว่าอัลมอนด์โคกะอันเนี้ยมีถั่ว3อย่างผสมด้วยนะมีทั้งอัลมอนด์ฮาเซลนัทแล้วก็วอลนัทถามว่าทำไมคนถึงมาทาน plant based milk กันเยอะขึ้น อันนี้เป็น Trend ของสุขภาพเลยนะว่าเรารู้สึกว่าบางคนเนี่ยทานนมวัวแล้วแพ้ เป็นภูมิแพ้หรืออะไรเยอะขึ้นการทาน plant based milk เนี่ยมันได้ในเรื่องของการลดการแพ้ต่างๆรวมถึงเรื่องของคอเลสเตอรอลหรือว่ามันได้เรื่องของอันนี้ด้วยค่ะไฟเบอร์สูงด้วยอย่างนมอัลมอนด์พวกถั่วต่างๆเนี่ยมันได้ไฟเบอร์ขึ้นมาด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็น Trend แล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Trend ผู้บริโภคเนี่ยมันมาทางด้านสุขภาพในด้านนี้เยอะกูลิโกะเองหรือว่าพี่ขวัญเองอ่ะพี่ขวัญก็จะดู Trend ของสินค้าที่กำลังจะมาแรงในแต่ละปีเนาะแล้วก็เลือกที่ว่าเราจะ launch สินค้าอะไรในตลาดเมืองไทยเนาะในหมวดของ almond milk เนี่ยก็จะเป็นหมวดหนึ่งที่เราเลือกมาว่ามันสอดคล้องกับ Trend สุขภาพของปี 2025